สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่องของพวกเรา DP
Official
และทุกคนกำลังอยู่ในช่วง DP React วันนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปพูดดีกว่าวันนี้เรามา reaction กับหนุ่ม SEVENTEEN นั่นเองนะครับเป็นวงที่แบบ ยาวนานสุดๆอ่ะอยู่มานานมากแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปดูนะขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับสวัสดีครับแชมป์ครับ
สวัสดีค่ะมะปางค่ะ
สวัสดีค่ะวินนี่ค่ะ
สวัสดีครับเน็กครับ
เย้ต้อนรับมาปังกับวินดี้เข้าสู่ช่องของเราอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
ค่ะ
คลิปแรกเลยป่ะที่ได้มานั่ง reaction
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากวันนี้ค่ะ
ครับก็ ยังไงฝากเขาเรียกว่าอะไรนะช่องเรามันเป็นช่องเต้นเนาะยังไงฝากแบบโปรเจกต์น้องๆที่จะมีหลังจากนี้ต่อไปอีกหลายๆวงด้วยนะครับผมอ่ะนะฮะ comeback แล้วนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า Love Money Fame นะครับมีไม่รู้ว่าเป็นเพลงแนวไหน พอมันมี Love Money Fame ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพลงแนวไหนจะเต้นไหมจะอะไรไหมเนาะ อ่ะให้เดาก่อน จากชื่อเพลง
อืมรู้สึกว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับสามคำนี้แน่ๆเลย
แน่ๆแหละเพราะมันชื่อเพลงไง เดาหน่อยลองเดาเต้นตายไหมคิดว่าเต้นตายไหม
น่าจะเป็นเพลงฟังสบาย
เนี่ยก็
คิดเหมือนกันอาจจะมีแบบเป็นไว้เพลงฟัง
โอเคเดี๋ยวเรา มาดูคน เดี๋ยวเรามาดูคนหน้าแตกกันว่าใช่ไหมนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปรับชม reaction จากช่องของพวกเรา DP Official นะครับกับหนุ่มๆ SEVENTEEN กับเพลงที่มีชื่อว่า Love Money Fame เย้ไปรับชมกันได้เลยครับ อันนี้คือเสียงในทีวีเหรอทำไมมันเบาจัง โอ๊ย นั่น
ใช่
โอ้
อ๋อ
อ้าว
หมายถึงว่า DJ Khaled ที่เคยทำเพลง
อ๋อดีเจคาเลต แล้วมินกายูก็ต้องโชว์แขนเนาะ นั่นก็
เอาเต้นเหมือนเดิม
เอ้า
ถ่ายที่ไหน
ลาลาแลนด์ปะฟิลขึ้นไปเต้นบนรถ
ถ่ายที่ไหน
เพลงฟังสบายจริงๆ
หน้าไม่แตกเหรอเรา
อ๋อ เวอร์นอน อ้าว คือเดินมาเรื่อยๆถึงนี่
เดินไปเรื่อย
มินกายูเด่นเนาะหมายถึงว่าเพลงเนี้ยแบบเห็นเยอะอะไรเงี้ย
น้องวอลของเรา
อืม อู้วอนอู
แปด
คือมานั่งมองกล้องเฉยๆแล้วก็หล่อแล้วก็จบ
โอ้โห
น้อง น้องแปดปะ
ใช้ยาสีฟันแน่นอน
อืม อูจี ซึงกวานนี่ทำชื่อได้อยู่นะ ฮัน ฟิลส่งแฟกเวอร์
เออ
อ๋อมานี่ละ
หล่ออะ
อู้เต้นกับฝนหนู
โอ้ฉากสวยมาก
เออ ดีเจคาเลต จบแล้วเหรอ นั่น เปิดด้วยมินกายูจบด้วยวอนอู เออ เย้จบไปแล้วนะฮะกับ reaction จากช่องของพวกเรา DP Official นะครับกับเพลงของหนุ่ม SEVENTEEN ที่มีชื่อว่า Love Money Fame นั่นเองครับเย้ อ่ะ เอาความรู้สึกหลังจากดูมิวสิกวิดีโอจบกันรู้สึกไงบ้างฮะมาปาง
หนูรู้สึกว่าเหมือนเข้าไปอยู่ในเพลงด้วยคือแบบ รู้สึกแบบเหมือนเป็นหนุ่มคลั่งรักหรือเปล่า เป็นเพลงเอ๊ะยังไง <laughs> ใช่ใช่
ข้างจริงข้างจนขับรถตกน้ำอืม อืม เวนดี้หลัก
ชอบไวเพลงค่ะมันดูแบบฟังได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันดูสวกแก๊กดีใช่แล้วก็แบบว่าก็เป็น
อืม เออ
SEVENTEEN ก็ไม่ละการเต้นหมายถึงว่าเพลงฟังสบายแต่ว่าก็ยังแบบเต้น
เออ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 
ตามเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้ก็
ชอบไว้แบบ mood and tone ที่มัน cool cool chic chic feel แบบ
ง่ายๆเออ
ง่ายๆ เหมือนแบบนั่งอยู่นั่งกินกาแฟอะไร
จริงละอืมอืมอืม
โจรมาปล้นแต่ก็ยัง
อ่ ก็ยังชิล
ก็ยัง chill feel ดีไปดีไป
หลังจากดูมิวสิกวิดีโอนี้จบอะครับ พอมานั่งดูแบบ rerun อีกรอบนึงเนี่ยมันรู้สึกว่า เหมือนหนุ่มๆเกิดอุบัติเหตุกันทุกคนเลย
อืม
เครื่องบินคนก็หนีออกจากเครื่องบินไม่รู้เครื่องบินไฟไหม้หรือเปล่าใต้ดินเนี่ย MRT ก็พังแล้วรวมถึงมิกายูที่ขับรถลงน้ำก็อยู่ในอุบัติเหตุ
คนอะไรเยอะแยะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันสื่ออะไร ถึงเรื่องที่หนุ่ม SEVENTEEN กำลัง จะต้องเอาความรักไปบอกใครถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคไม่รู้อันนี้แต่งให้กะหลัดปะเหมือนแต่งให้แฟนคลับปะ ไม่แน่ใจมันดูแบบเนี่ยทุกคนดูมี อุปสรรคของตัวเองอะหมดเลยจนถึงฉากสุดท้าย ที่เต้นอยู่ตรง หน้าตึกอะไรสักอย่างแล้วก็ฝนตกอีกก็เป็นอุปสรรคอีกแล้วก็ ตอนสุดท้ายที่ก็เหลืออยู่คนเดียวแล้วก็เดินวอนอูก็ถือดอกไม้ไปเหมือนดอกกุหลาบช่อดอกไม้อะเป็นสื่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจบซึ่งก็ไม่รู้ว่าสื่อว่าอะไรอันนี้แบบใครเป็นแฟนคลับที่แบบรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะฮะอ่ะโอเค ถ้าเต้น วินดี้รู้สึกไงมั่ง เห็นแบบเล็กๆเป็นเพลงแรกที่เต้นตามได้ง่ายปะ
ใช่ใช่
<laughs> เพลงแรกปะ
ถูกต้อง ไม่ซับซ้อนแต่ก็ยังมี mood แบบกลิ่นอาย SEVENTEEN อยู่
อ่ะมาปังเห็นท่าเต้นรู้สึกไงมั่ง
รู้สึกว่าโอ้โหแต่ละท่อนนี่คือแบบมีท่าเต้นออกมานิดนึงแต่รู้สึกว่าต้องเดี๋ยวต้องเป็นเทรนและยังไงใช่ใช่ใช่
อ่า น่าจะเป็นเพลงที่ทำคอนเทนต์เยอะแหละหมายถึงว่าแบบดูเพลงมันฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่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 แบบ
โอ้แบบ react อะไรได้ไม่เยอะอ่ะรู้สึกว่าจริงๆแบบอยากกลับไปดูอีกรอบนึงแล้วก็อยากตีความหมายของมิวสิกวิดีโอนี้ให้ได้อ่ะมันเนาะมันต้องมีอะไรแหละเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
มันพังไปหมดเลยอะครับใน MV อ่ะแบบมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
พังที่หมายถึงว่าฉากนะครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่เพลง หมายถึงว่าแบบ
ภาษา
story มันดูแบบเป็นอะไรที่แบบ
ใช่
อุบิเหตุ
ใช่
ความแตกหักความแบบวุ่นวายความอะไรก็ไม่รู้แต่แบบหนุ่มๆก็ยังดู soft อยู่อ่ะ
เหมือนมีช่วงสุดท้ายที่แบบเหมือนฝุ่นค่อยๆไล่แบบคำว่า fame money ไปจนถึง
อ๋อ
love ด้วยอ่าใช่อาจจะมีความหมาย
หรือเราคิดเยอะไปก็พิมพ์บอกได้นะ
อ๋อไล่ fame money ไปเหลือแค่เข้า
แค่คำว่า
เหลือแค่คำว่า love
love ใช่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 
ประมาณนี้ get อยู่
เขาอาจจะตีความหมายว่าแบบว่า ความรักมันต้องเกี่ยวกับเงินด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือน ไม่รู้ ครับผมพูดถึง ใครที่สะดุดตาที่สุดในมิวสิกวิดีโอนี้ สำหรับพี่
สำหรับพี่
รู้สึกว่าวอนอูกับมินกายูครับคือสองคนที่แบบว่าค่อนข้างสะดุดตาในมิวสิกวิดีโอนี้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบช่วงเนี้ย vibe ของมินกายูก็จะออกแนวแบบเขาเล่นกล้ามเนาะ
อืม
เขาจะเป็น feel ใส่เสื้อกล้ามเราจะเห็นเขาแบบถอดเสื้อใส่เสื้อกล้ามบ่อยๆเป็น vibe ของแบบคนที่แบบ healthy มากๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เหมาะกับ MV นี้กับ vibe ที่แบบว่าสมมติเราอยู่ต่างประเทศแล้วมันเป็นช่วงที่แบบอากาศกำลังดีๆที่ไม่ต้องแต่งตัวหนามากอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกชอบส่วนวอนอูก็เป็นมนุษย์ ผู้ชายเกาหลีที่มีความเป็นความหล่อของคนเอเชียอยู่ในหน้าของเขาอะไรเงี้ยซึ่ง งานสายตาวอนอูโคตรโหดเลยหมายถึงแบบฉากสุดท้ายที่แค่แบบเอ้ยฉากที่นั่งแล้วมีคนมานั่งมาหนุนตักอะแล้วแค่มองกล้องแป๊บเดียวอะเอออันนั้นงานสายตาวอนอูดี มาปัง
สำหรับ
รู้สึก
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าก็มินกับยูค่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือดีเอก็คือแบบว่าฉากที่เดินออกมาไม่สัมภาษณ์อะยาสีฟันอะไรใช่รู้สึกว่าแบบเหมือนเดินแค่เดินพุ่งออกมาก็รู้สึกว่าดูมีเสน่ห์มากใช่
อ่า อ่า ยาสีฟันใช่ไหมเออ เออ อ่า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  อืมอ่ะยินดีล่ะ
เออ
ซ้ำได้ไม่เป็นไรครับ
เห็นด้วยกับปาปาเพราะว่าชอบดีเอแล้วก็อีกคนนึงดูคยอมค่ะที่ออกมาท่อนสุดท้ายที่เต้นตรงกลาง
<laughs> อ่า อ่า
center ใช่แบบดีมากใช่ใช่ใช่
เซ็กซี่เนาะเออเออเออ
กลางฝน
เออ
โชว์
เนกอะ
เลือกยากมากเลยแต่ว่าแบบว่าที่ชอบรู้สึกว่าชอบเวอร์นอนตอนเดินออกมาแล้วโยโย่เนี่ยเดินมาที่หนึ่งเป็นตลาดอย่างนี้สักที่หนึ่งเอ้าไม่โผล่
อ่า
ขึ้นหอได้ยังไงอย่างนี้
เออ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 
เนี่ยเดินกินไอตรงไอติมชิวๆเดินไปไหน
อ่า เออดูชิวอะในขณะที่แบบเดินไปไหนเราก็ไม่รู้ตกตึกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ครับอ่ะ
<laughs> ดูชิวมากใช่ ใช่ใช่
สุดท้ายแล้วกันนะครับอยากถามทุกคนว่าแบบว่าเหมือนพอรู้สึกว่า SEVENTEEN เป็นอีกวงหนึ่งที่อยู่มาค่อนข้างนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนเขาก็เป็นวงที่แบบ อยู่ด้วยกันมาตลอดเวลาเราจะเห็นการ comeback ทุกอย่างก็คือ comeback ครบแล้วก็มี unit อะไรหลายอย่างอยากฝากอะไรกับเพื่อนๆที่แบบเพิ่งมาติดตาม SEVENTEEN หรือเป็นแฟนคลับอยู่แล้วไหมมาฟังแบบอยากฝาก SEVENTEEN อะไรหรือเปล่า
เออ ก็อยากฝากทุกคนนะคะแบบว่าคอนเซปต์ของ SEVENTEEN เนี่ยแบบดีมากๆทุกๆเพลงแบบว่ามีการเปลี่ยนคอนเซปต์ตลอดเวลาแล้วก็การเต้นท่าเต้นอะไรต่างๆเนี้ยรู้สึกว่าแบบดีมากๆค่ะแบบถ้าทุกคนไม่ไปติดตามเนี่ยพลาดมากใช่
อืม จริง อืม เนาะ เออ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 หลายๆเพลงเลยนะลองย้อนกลับไปดูเพลงเก่าๆครับมีเพลงที่แบบระทึกใจกว่านี้อีกเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่อ่ะ มินดี้ล่ะ
ก็รู้สึกว่าSEVENTEEN เด่นเรื่อง performance มากค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามเยอะๆ แบบเพลงเก่าๆ หรือว่าเพลงที่แบบว่าเพิ่ง comeback ไปก่อนหน้าเพลงนี้ก็แบบ perform เดือดมาก ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนติดตาม
อืม
แล้วก็ story แบบน่าติดตามทุกทุก comeback เลยก็
อืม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 
ค่ะน่าสนใจมาก
โอเคเนกอ่ะฝาก SEVENTEEN นะ
อยากฝากเพราะว่าเป็นวงที่ครบเครื่องทุกอย่างจริงครับ มีทั้ง unit rap ก็สุดยอด unit ร้องก็สุดยอด unit performance ก็ดีมากครับแบบมีดีทุกอย่างเลยก็อยากให้ลองกลับไปฟังเพลงเก่าๆหรือว่าเพลงไหนๆในบั้มอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้ครับ
อืม ใช่ครับส่วนตัวแชมป์ ก็โตมากับ SEVENTEEN พูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่เคยเต้นเป็นศิลปินอีกวงหนึ่งที่ไม่เคยเต้น cover เลยเพราะว่ายาก รู้สึกมันยากรู้สึกมันเข้าแบบท่าเต้นเข้าถึงยากแล้วก็การที่จะรวมคนได้เยอะๆขนาดนั้นเราต้องเต้นเท่ากันมันเป็นเรื่องที่ยากก็เลยเป็นอะไรที่แบบ challenge ตัวเองแต่ว่าก็ยังไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้ามีโอกาสสักครั้งก็รู้สึกอยากเต้นเพลงของหนุ่มๆสักครั้งหนึ่งแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบ ออกจาก safe zone ตัวเองเป็นอ่ะเอาง่ายๆเป็นศิลปินอีกหนึ่งวงที่แบบอยากเต้นและยังไม่เคยเต้น แต่ยังรู้สึกว่าตัวเองอะยังไม่เก่งที่จะเต้นเป็นศิลปินแบบ SEVENTEEN อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง challenge ฉะนั้นแบบในมุมของเขาเรียกว่าอะไรในมุมของเด็กเต้นนะเนาะแบบหลายๆคนอะก็จะ respect การเต้นของ SEVENTEEN จริงๆอะแบบหลายๆคนแบบเนี่ยเรามาดูจากการติดตามแบบว่าด้วยคนที่เขาเยอะอะมันแรกๆมันจะจำชื่อยากจำหน้ายากแต่ว่าหลายๆคนอะจำจากเรื่อง performance เป็นหลักก่อนอะไรเงี้ยหลายๆคนที่แบบว่าอยากติดตาม SEVENTEEN นะครับแบบว่าไม่รู้จะดูจุดเด่นตรงไหนฉันว่าเรื่อง performance เขาทำถึง ลองไปดู performance แบบในหลายๆเพลงนะครับยังไงฝาก SEVENTEEN ด้วยนะจ๊ะ ครับวันนี้นะฮะหากมีคำพูดใดกริยาใดหรือข้อมูลใดที่ผิดพลาดหรือไม่เหมาะสมนะครับพวกเราทั้ง4คนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง DP Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูต่อแหละเนาะเพราะว่าอยากไปตีความหมายเพลงจริงว่ามันคืออะไรนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
모두가 원해. 사랑도 명예.